สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดชุดใหม่นะครับเหล็ก Chipper Steel นะครับจากออสเตรียนะครับเป็นเหล็กแข็งเหล็กเหนียวแล้วก็ต้านสนิมค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ ใช้งานไปสนิม ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่เลยนะครับ ดูแลรักษาง่ายนะครับ ตอนนี้คือความต้องการเหล็กต้านสนิม ของคนเล่นมีดสะสมมีดหรือใช้งานมีดนะครับ ค่อนข้างสูงมากเลยนะครับคือใครก็อยากได้เหล็กที่มันมีค่าต้านสนิมนะครับ ก็เนี่ยครับ เหล็ก Chipper Steel นี่เลยนะครับ ดีกว่าเหล็ก เค สามห้าสาม เยอะเลยนะครับ ทั้งความแข็งความเหนียวนะครับเป็นเหล็กที่ช่างเอกใช้แข่งขันแล้วก็ได้แชมป์มาหลายสนามเลยนะครับเหล็กตัวนี้นะครับ มีจำหน่ายแบบสามแบบนะครับ แบบแรกเป็นหลาบมีดนะครับ หลาบมีดราคานะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ เราเก็บสันเก็บท้องคม กลั่นอะไรให้เรียบร้อยหมดเพื่อนๆก็แค่ไปปาดผิวนะครับเป็นแนวตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ นี่ผิวเรียบเลยนะครับความยาวของใบมีดนะครับ อยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะครับสิบเอ็ด นิ้วนะครับ สันอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ นี่ดูครับเป็นทรงอีเน็บนะครับ มันไล่ทรงได้ ทำทรงอีเน็บ นะครับทำมีดแคมป์ทำมีดแคมป์เราก็ตัดท้องตรงนี้นะครับทำท้องตรงนะครับแล้วก็ไล่หลังให้มันตรงนิดหนึ่งนะครับ หรือว่าทำเป็นทรงโบวี่นะครับทำโบวี่ก็คือไล่หลังตรงนี้ให้มันตรงนะครับแล้วก็ ยกขึ้นตรงนี้แล้วก็ทำคมหลอกด้านบนแต่งคมหลอกด้านบนก็เป็นโบวี่แล้วนะครับ ส่วนท้องตรงที่มันนูนๆเนี่ยเราก็ไล่นะครับ ไล่ให้มัน เพียวๆหน่อยนะมันก็กลายเป็นโบวี่แล้วนะครับ ซื้อหลาบมีดหลาบเดียวนะครับอันเดียวสามารถ แปลงโฉมได้สามแบบนะครับทรงมีดเหน็บมีดแคมป์มีดโบวี่นะครับผม อ่ะ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ต่อไปนะครับเป็นแบบงานสำเร็จนะครับก็จะมีแบบผิวขัดขาวนะครับ นี่ผิวขัดขาว ความยาวมีดอยู่ที่ สิบจุดแปด นิ้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วสันอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับ อ่าสันอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับไล่ปลายนะครับ แบบใบเปล่างานสำเร็จอยู่ที่ สองพันสามร้อย บาทนะครับ สองพันสามร้อย บาท เล่มนี้ก็ความยาวไล่เลี่ยกันนะครับอยู่ที่ แป๊บนะครับ อยู่ที่ สิบจุดแปด เท่ากันนะครับ สิบจุดแปด ความกว้าง สองจุดสอง นะครับสันอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ ต่อมาเป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับ ใบมีดยาว สิบจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดหนึ่ง นิ้วนะครับสันอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ นี่ชุดใหม่เลยนะครับ ต่อไปเป็นแบบเข้าด้ามนะครับ เข้าด้ามนะครับราคา สองพันห้าร้อย บาทนะครับ เป็นด้ามไม้ประดู่รมดำนะครับปลอกคอสแตนเลสใส่กาวอีพ็อกซี่นะครับแน่นนะครับไม่ต้อง ตอกหมุดก็ได้นะครับแค่กาวอีพ็อกซี่คือโคตรแน่นแล้วนะครับ ใบมีดนะครับยาวนะครับเล่มนี้อยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับสันอยู่ที่ เจ็ด มิลนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยจริงๆนะครับ ต่อไปเล่มสุดท้ายครับ เล่มสุดท้าย เป็นงานทิ้งผิวไฟนะครับ ใบมีดยาว สิบจุดหก นิ้วนะครับ ใบกว้าง สองจุดสอง นิ้วนะครับสัน เจ็ด มิลนะครับไล่ปลาย มองมุมนี้บ้างนะครับ เหมือนกันนะครับด้ามเป็นด้ามไม้ประดู่รมดำนะครับปลอกคอสแตนเลสใส่ด้วยกาวอีพ็อกซี่นะครับ น้ำหนักดีนะครับ เอาละครับมาทบทวนราคากันอีกแป๊บหนึ่งนะครับหลาบมีด หนึ่งพันสามร้อย บาทใบเปล่างานสำเร็จ สองพันสามร้อย บาทนะครับ แบบใบเปล่านี่ใส่ด้ามนะครับแบบใส่ด้ามไม้ประดู่รมดำอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ ทุกราคาเป็นราคาพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับสวัสดีครับ